โอเคเข้าแล้ว สวัสดีพี่น้องเดี๋ยวก่อนพ่อใหญ่ให้ขึ้นแล้วถึงขึ้น พี่น้อง ทั่วทิศทั่วไทย วันนี้พ่อใหญ่ PANYA PARWY นี่มาทำสปริงบอร์ดอยู่บ้านโนนสะอาด อยู่บ้านโนน บ้านนี้ตำบล ดุกอึง อำเภออะไรนะ อำเภอหนองฮีอำเภอหนองฮีพ่อใหญ่มาอยู่นี่ 2-3 วันแล้วก็ไม่ได้เงินแล้วพี่น้องแต่เด็กๆที่มายืนอยู่เนี่ยนะไม่มีเงินพี่น้อง จะมาขอพ่อใหญ่เล่นฟรีก็โอเคพ่อใหญ่จะให้เล่นฟรี เดี๋ยวจะให้ขึ้นเลยอ้าวทุกคนขึ้นแล้วก็อันนี้ด้วย สวัสดีพ่อใหญ่ทุกคนโอเค โอเคขึ้นไปเลยพี่น้องเด็กๆไม่มีตังค์พี่น้องผมไม่รู้จะทำยังไง ผมก็ต้องมีน้ำใจให้เขาด้วยนะ พี่ภูมิขึ้นหรือเปล่าพี่ภูมิไม่ขึ้นโอเคขึ้นไปแล้วพี่น้อง ก็ช่วยเหลือกันไปอย่างเงี้ยนะพี่น้องเด็กไม่มีตังค์ เมื่อเด็กไม่มีตังค์ผมก็ให้มันเล่นฟรีซะเลย ก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องก็คืนทุนให้เขานะพี่น้อง คืนทุนครับ PANYA PARWY อยู่บ้าน โนนสะอาดเมื่อวานนี้ PANYA PARWY แจกไอติมนะรถไอติมจอดอยู่ตรงนี้แจกไอติมแต่วันนี้ <laughs> วันนี้เด็กไม่มีเงินพี่น้องแจกไอติมแล้วไม่มีเงิน พอไม่มีเงินก็ ผมก็ต้องไม่ขึ้นฟรีอย่างเงี้ยสงสารเด็กได้อะไร เมื่อไม่มีเงิน ผมก็ต้องให้ เด็กมันเล่นฟรีสงสารมันเขาไม่มีเงินจะทำไงพี่น้องเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีตังค์นะพี่น้องให้เขาเล่นฟรีให้เขาเล่นฟรีครับพี่น้องไม่มีตังค์ เนี่ย ไม่มีตังค์ผมคิดถึงผมเป็นเด็กเหลือเกินเวลาพูดนี่นะ พี่น้องสะเทือนใจด้วยผมนะ สะเทือนใจด้วยคิดถึงตอนเป็นเด็ก พี่น้องผมถึงว่ามีน้ำใจให้กับเด็ก ผมทำแบบนี้แล้วผมมีความสุขพี่น้องมีความสบายใจ ไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไรพี่น้องแต่วันนี้พอได้มั่งนะพี่น้องพอได้บ้างวันนี้พอได้บ้างก็ยังเหลือที่นี่อีกประมาณ วันหนึ่งตอนนี้ก็บ่ายแล้วจะบ่ายโมงแล้วเหลือเวลาอีกพรุ่งนี้วันหนึ่งกับช่วงนี้ไปค่ำก็เหลือเวลาอีกวันพรุ่งนี้เป็นวันจุดผมจะต้องอยู่ตรงนี้พี่น้อง เมื่อเด็กมี <laughs> เมื่อเด็กมีคำพูดมาขอเล่นผมก็ต้องให้เล่นนะพี่น้องให้เล่นฟรีวันนี้ นะเนี่ยพ่อใหญ่ PANYA PARWY ก็มาลงคลิปให้ดูนะพี่น้องเดี๋ยว คลิปหน้ามีอะไรงาน มีอะไรรายงานเดี๋ยว PANYA PARWY จะมารายงานให้พี่น้องดูใหม่ นะสำหรับคลิปนี้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดติดตามครับสวัสดีครับสวัสดี